หากินหญ้านี่เนาะ
ผมก็บอกโหนะนี่
หากินหญ้านี่ก็มานี่
บ่มีกับ
กูเตี้ยนี่บ่เป็นหยังนะ
เคยโดนช็อต ของคิงกู้เตื้อหนึ่งอยู่อ่ะคิงกู้นะ
เออ ก่อนเออก่อนนี้มันเคยโดน ทำตัวมาเตี้ยนึงละ
แต่เขาบ่ได้แจ้งไว้ ตะกี้เขาก็มังบอกว่าเออของผมก็ได้เคยโดนช็อตเตื้อหนึ่ง
แล้วแล้วก็งัวเขาได้ซื้อมาตั้งไหน
แจ้งบ่ได้แจ้งไว้ถ้าแจ้งตอนนั้นผมจะมา
งัวผมซื้อมาสามหมื่นสามหมื่นเอ็ดครับ
ตอนนี้
แล้วก็เดี๋ยวเขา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 จะตั้งคำถามก็ว่าใครจะรับผิดชอบงัวเขานะ
ครับครับก็นั่นแหละครับ
อยู่รับผิดชอบ
ยังมีตายเขาเขาตายกันละ วัวยังบ่ตันตายเจ้า ผมตายกันละ
แต่แต่เขาเข้ามาในมันดูดเขาอ่ะ
ตัวว่า
อ่า
ตัวว่าผมบอกกล้ามาย่ำนี่แหละผมอยู่ฮั่นเนาะ
อ่า
วัวมาก็ดูด
ในช่างนะ
วัวสองตัวเนาะตัวหนึ่งก็ปุ่น
แต่ว่า
ดูดดูดให้ตัวตัวแดงนะตัวแดงก็วิ่งข้ามมาได้
มันมีหลายคนเนาะ แล้วก็ แต่ละโซนเนี่ยคนจะให้ไผของไผ
ไอ้ตัวที่ตายนี่มัน มันยังมาบ่ถึงสาวครับมาถึงฮั่นนะ
ผมเหมือนกัน
แล้วแล้วโซนนี่ของของแผน
ดูดมัน ก้นลงเลย
นี่ก็บอกโหนะ
เพราะว่าปีกวิทย์รับปากผมว่าจะเอารถมาเกตดินเนี่ยออกกับแผนออกมา
ไอ้เกี่ยวกูขอใช้ไฟป่ากู
เราเตียล้าง
แล้วก็
เนี่ย
ค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
พอเลยฮะ
แข่งกันบอลเนี่ยเนี่ยสองแผงของจนกันเนี่ยเราเปิด
งัวตัวนี้
หมูตัวนี้มันจะตกอยู่ประมาณสี่หมื่นปลายละพี่
โอ่งบอลนี่แน่
เพื่อซื้อ
ค่า ค่าเลี้ยงค่าอย่างเขาเนาะเสียเวลา
ครับครับค่าอาหารตัวครับ
ผมก็เข้าไปบอกเลยบอกว่าออกแบบได้จะแดงเนี่ย
ของทางอำเภอเขามาซื้อด้วยครับ
เจ้าว่าออกแบบ
อ๋อเป็นงบหลวงด้วยงัวหลวงด้วย
ครับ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 งบหลวงด้วยครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นที่บอกโหจะเอาเงินไหนไปใส่หลวงหันละ
อ๋อเป็นเป็นโครงการคอยอะเนอะ
ของการบอกโหผู้ใหญ่เขามาเนาะว่าเป็นนายอำเภอเขาขึ้นมาห้าปี งบประมาณห้าปีเลี้ยงห้าปี ปีหน้าเวลานี้ก็ห้าปีละ
อ๋อจะครบห้าปีละ
ครับ
แต่ตายไปก่อนเนาะ
ครับตายไปเหียก่อนหมูปีหน้าอย่างนี้จะได้ละ
แล้วตังค์ไหนไปใส่เขาไหม
ครับ
路路路那不近，那那那边路路路做么近，
เออลูกลูกจีอ่ะเขาเนาะเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวใช้เขาเราไม่อยู่ยอมา
ก็ แล้วแล้วก็งัวงัวเฮาเนี่ยมันจะเดินไปไหน
ใช่เขาเราไม่อยู่ยอมา ไม่อยู่ยอเราไม่
อย่างครับ
งัวเฮาเนี่ยมันจะเดินไปทางไหน
อยู่จ้อจ้อเลย
เพื่อผมจะจุงมานี่อยากไปบ้านครับ
อ๋อเขาจุงมาตัวเอง
ครับจุงมาด้วย
อ๋อ
ตอนนั้นกำเจือกอยู่ดีที่มันบอกช็อตมาถ้าช็อตผมตายด้วยล่ะ
อ๋อ
อยู่ตัวป้าอยู่
คือว่าที่สายจมูกมันจะมียัง มันเป็นงัวจนเนาะ
อ๋อ
สรุปครับไปเรียกต้องไปเรียกร้องเขาแหเนี่ย
ต้องไปลงบันทึกประจำ
นี่คือโชคดีไปอย่างคือ
โชคดีคือ คือคือ ตึงวันเนี่ยจะให้เราออนเลี้ยงนะ
อ๋อ
มันจะมีละออนกู้กับป้อเนี่ยเลี้ยงตลอดก็จูงไปจูงมาเนี่ยแล้วก็คือ พอดีวันว้าเนี่ยคือปอกแกกับมาตุ้ย หัวฝนตกน้ำน้องเนี่ยเนาะปอกก็เลยมาตุ้ย ก็มาถึงเนี่ย จังว่าหันเอ๊ะหัวตัวหนึ่งมัน สั่นๆแล้วก็ปุ่งออกมันเอ๊ะใจแล้วเนาะว่าเอ๊ะเป็นอย่างวะ ไฟช็อตก็ หันตัวอย่างมาตืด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  หัวห้องอย่างดัง กดลงตุบเลย
อืม
ปอมนี่โอ้ไฟช็อตละปอม กำเจือกไก่ๆลากจะได้ก็งัวลูกบวยละ
คืองัวมันล่มไปแล้วมั้งเหรอ
งัวมันล่มไปแล้ว เนี่ยจะได้กับได้
เออ แล้วก็
ก็เลย โทรไปแจ้ง
แจ้งแจ้งหน่วยงานไหนเนี่ย
แจ้งผู้ใหญ่ครับอบตนะครับ
อ่าแล้วเขาประสานตัดไฟ
ครับ
แต่คืนตัดไฟก็หรือว่ามันดับคนเดียว
ตัดไฟครับ ห้อง ไฟฟ้าชั่วโมงครึ่งก็การไฟฟ้ามา ช่วยปลดเอา ไปเกิดตัวนี้ลง
อ่า
แล้วพอจะสองทุ่มแล้วก็
แล้วก็ตังตังตอนนี้คือชาวบ้านเดินบ่อยอ่ะเดินผ่านเดินอย่าง
เดินทุกวันครับ
อ๋อเดินทุกวันคือมันมันเป็นมันเป็นที่ชุมชนเนาะ
เดินทุกวันเลย ครับนี่เป็นกลางหมู่บ้านแล้วนะครับนี่
เออ
หมู่บ้านกับโรงเรียนเลยครับ
แล้วก็นักเรียนนี่คือเวลาไปไปโรงเรียนก็คือเดินผ่านตอนเนี้ยกลับจากโรงเรียนก็เดินผ่านตอนเนี้ย
ครับ ครับเดินนี่ทุกวันนะครับ
เออเพราะมันเป็นเป็นใกล้โรงเรียนด้วยเนาะหน้าโรงเรียน
ครับใกล้โรงเรียนนะครับ สามร้อยกว่าคนครับนักเรียน
แล้วเขาเขาห่วงก็เจ๊
โอ้ ดีครับถ้าเป็นว่าถ้าไปเป็นนักเรียนมาจากว่านั้นนี่คือแย่เลยครับ ห่วงขนาดนั้นคือห่วงละอ่อนเนี่ย คือละอ่อนมามันวิ่งป้อกันเป็นแถวเป็นแถวเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าฝนตกคือดีแต่ว่าแล้วมันโรงเรียนเลิกก่อนไม่ใช่
อ๋อโรงเรียนเลิกก่อน
ครับ เลิกก่อนเดี๋ยวไฟออกนะ
<laughs> แต่ถ้าฝนตกแต่ไฟมันก็ออกไม่วันไม่ก่อน
ครับเนี่ยเมื่อวันเนี่ย
อ๋อ
วันคืนมันก็ออก มืดครึ้มๆนะ
แล้วประเดี๋ยวนี้เขาได้ประกาศแจ้งเตือนอย่างเจ้าบ้านให้ระวังอย่างนี้ห้องเหรอ
คือแจ้งชาวบ้านไปแล้วครับว่านี่มีไฟหัวแล้วก็ว่าก็เอาไฟฟ้ามาปลดไปเกิดลงอ่ะ
อ๋อ
เขียนไปเอาป้ายเอาอย่างมาติดกันไว้ด้วยส่วน
ครับ
ก็ลงสื่อไปบอกแจ้งระแวกใกล้เคียงระวัง
เขาก็อยากฝากเตือนชุมชนอื่นด้วยเนาะว่าเฮ้ยระมัดระวังเนาะว่าพอชุมชนเขาเป็นตัวอย่างไงเนาะ
ครับ ทุกหมู่บ้าน ช่วยเช็คช่วยแบบไม่อยากให้มันเป็น อ่าเหมือนมันซ้ำร้อยเหมือนฝั่งตัวนะครับ
อืม ถ้ามันไปเกิดขึ้นกับคนนี่ความเสียหายจะหนักกว่าเนาะ
โอ้ถ้าเป็นคนนี่แย่เลยครับนี่มูลค่านี่นับไม่ได้แล้ว
ครับ แต่แต่ณปัจจุบันนี้คือยังบ่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับผิดชอบเตี่ย
ยังมีเดียวครับมีหน่วยงานไหนเสนอเข้ามาเจอเลยครับมีหน่วยงานไหนแจ้งมาเลยว่า จะรับผิดชอบจะได้อย่างนี้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ คุณครูก็ได้ดูข่าวจากในเพจนะคะของที่นี่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าเป็นที่นี่เมืองน่านหรือเล่าขวัญเมืองน่านนะคะ เห็นในเพจก็บอกว่ามีวัวที่เสียชีวิตเนื่องจากไฟฟ้า แต่แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบสาเหตุใช่ไหมคะว่าแท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะก็ตอนเช้ามาค่ะครูเวรก็เลยได้ประกาศให้กับเด็กๆค่ะ ที่แบบว่าจะต้องหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือให้ไม่ไม่ให้เด็กๆอะค่ะไปอยู่ใกล้บริเวณเสาไฟที่อยู่รอบๆโรงเรียนหรือว่าบริเวณในหมู่บ้านค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เด็กๆป้องกันตัวเองแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงจากการที่จะเข้าใกล้กับสายไฟค่ะเมื่อเช้าก็ได้เน้นย้ำนักเรียนค่ะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ครับจากจากเหตุการณ์ที่ วัวถูกไฟฟ้าช็อตก็คือเรามีความกังวลยังไงบ้าง
ครับในส่วนของโรงเรียนนะครับก็มีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงที่สิ่งที่จะเกิดกับนักเรียนซึ่ง นักเรียนเดินทางสัญจรมาจากโรงเรียนนะครับมาจากบ้าน มาที่โรงเรียนก็จะผ่าน จุดที่เป็นจุดอันตรายนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าทางโรงเรียนก็มีมาตรการในเรื่องของการป้องกันให้กับเด็กก็คือประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของไฟฟ้าหรือว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนก็จะ มีส่วนในเรื่องของการป้องกันนะครับ โดยการรักษานะครับอุปกรณ์สภาพของอุปกรณ์ต่างๆให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็ อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาช่วยในการดูแลนะครับในส่วนที่อุปกรณ์ที่ชำรุดหรือว่า สิ่งที่จะเกิดอันตรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ร่วมกันในการป้องกันครับ
ครับแล้วเราเราเราได้ประชาสัมพันธ์นักเรียนนะครับว่าให้ระมัดระวัง ไม่ไม่เข้าใกล้เสาไฟอะไรเงี้ย
ครับทางโรงเรียนก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับนักเรียนแล้วนะครับว่า กรณีที่ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับก็เห็นตัวอย่างนะครับแล้วก็จุดที่จะเป็นจุดอันตรายก็คืออย่างเช่นกรณีอาจจะเกิดไฟรั่วในกรณีที่ฝนตกอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะนั้นเด็กๆไม่ควรจะเข้าใกล้อันนี้ก็โรงเรียนก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนนะครับโดยผ่านคุณครูเวรหน้าเสาธง นะครับ